สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกับช่องทิดชัยนะครับ พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดที่เก่าแล้วครับ มื้อนี้เฮามาโคกเขาบังเฮยพี่แหละครับ ทุ่งบัวสวรรค์เพียช่วงนี้เพิ่นปิดป่าเด้อครับพี่น้องทางไกลมาจิมาลำบากเลยครับ อันนี้เฮามาทาง พี่ออกมาพ้อเห็ดหมู่นึงนะครับ เป็นเห็ดผึ้งเลียงน้อยผึ้งเลียง ขาอ่อนๆ ดอกงามอยู่ ขาบางถือเครื่องเห็ดเครื่องเลี้ยงอีหยังบุนี่ก็ได้ นี่แหละครับเห็ดชุดแรกของเขา ในตาเขาน่ะ เห็ดผึ้งอีกครับ แมงวีตอมไม่วี นะครับ โอ้ พ่อละโงกพี่น้อง เห็ดผึ้งขมหลายหลายครับมื้อนี้ เห็ดผึ้งอันนี้ก็อยู่นี่แหละครับนี่ แมงวีตอมเพ่งแมงอยู่นี่ ผึ้งแดง โอ้เน่าแล้วก็มีนะครับตัว ดอกเน่า เอาหัวหลุดไปใส่เลย เอา ดอกน้อยครับ เห็ดผึ้งแดงพี่น้อง ดอกน้อย ขาเหนียวเหนียวดึงไม่อยากขึ้นเลย โอ้สามดอกตัวนี้ไหม จุ่มกัน ดึงไม่อยากออกเลย อีกดอกนึง เกิดเป็นหมู่ดีอยู่ โอ้ย มีแต่ขาพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งนกยูงเกิดใหม่พุ่น เพิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดไอ้ผึ้งอันนี้
เกิดแบบน้อย
ผึ้งเหลือง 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 นี่อีกดอกหนึ่งครับ มาเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายหมู่นี่พี่น้อง เป็นตุ่ม พวก
จ้า
ปื๊ด นั่นดอกมื้ออื่นนั่น ได้บักอย่างหลายเลยนะครับ นี่เป็นเห็ดตูมอยู่นี่ พวก มื้ออื่นดอกบักอย่างใหญ่นะ
ตัวนี้แหละกำลังแซ่บ
แต่ส่ำนี้กำลังแซ่บว่าดอกน้อย ขาหลุด โอ้ย ละโงกกำพร้าพี่น้องเอ้ย ตุ่มเดียวเขาละ ไข่ละโงกเนาะ พ้อเห็ดผึ้งแล้วพี่น้อง ผึ้งแดงครับ ดอกหนึ่งอยู่คั่นครับ นี่พี่ อันนี้ที่เป็นนกยูงครับเนี่ย นี่เป็นเห็ดผึ้งนกยูง บ่ทันได้เป็นดอกอยู่ครับ มีแต่ขา ดอกน้อยครับ พี่ดอกใหญ่อยู่พี่ครับ นี่ขา เหลียงไปห้อยเลย อีกสองสามดอกครับ อยู่ใกล้กันแล้วเนี่ย นี่อยู่หมู่อยู่พี่ครับ ดอกมันยังน้อยอยู่พี่น้อง ดอกบ่ทันใหญ่ครับ โอ้ ตัวมอตัวแม่อยู่นั่น
เอาคุณลูกเหมือนกันน่ะ เบิ่งนะแม่
มา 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 มาเบิ่งของแท้เถอะ
โอ้ย เขาบ่เอาดอก
แม่นบ่
เออ
ได้ละโงกจุ่มหนึ่งพี่น้อง โงกขาว จุ่มกำลังงามเลยครับ โอ้ย อันนี้ก็หน่อยโพดพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่ดำปี้ปี้อยู่ ละโงกกำพร้าอีกแล้วครับ โอ้ย คือบ่พ้อหมู่นะมัน นี่ได้เป็นดอกอันละอัน หัวก็พอเลย โอ้ย พ้ออีกสามดอกครับพี่น้อง สามตุ่ม กำลังตอเหมาะตาฮักเลย นี่ พี่อีก กำลังตาฮัก ละโงกเหลืองครับ สี่ตุ่มพี่น้อง นี่บ่เข้า ปาดขาเห็ดหนูบตุบหนูบอยู่ ดีเต้นบ่เปลี่ยนปานใดเลยครับ ฝนบ่สะปานใด ตุ่มหนึ่งอยู่นี่ สี่อันครับ บ่ธรรมดาอีดอกนี่ เบิ่งครับนี่ ลุ้นกันเพราะว่ามันไข่อยู่ด้วยนี่ งาน ไข่ละโงกครับ กำลังแตกดินขึ้นมา กำลังโผล่ดินพี่น้อง ไข่หนึ่ง ไข่ละโงกอีกครับ โงกเหลืองครับ บวกแมงกัด
ออกเลย
ผึ้งแดงครับ แดงดง เห็ดผึ้งครับ ผึ้งยังก็เพิ่น ละโงก พ้อละโงกอีกครับ โอ้ ดอกงามครับ สีนวลอุบหุบเลย สามอัน สามตูม เห็ดผึ้งสาดครับ ผึ้งแดงครับ ดอกงามๆ พี่น้อง ผึ้งอันนี้ขานที่หวานครับเนี่ย ผึ้งสาดครับ ป๊าด เห็ดดอกนี่ไหมครับ อยู่เดินๆ กับก้อนหินเลย งามคักว่าพวก อย่างงามเลย โอ้ นกยูงครับ ผึ้งนกยูง โอ้ย ตาย ปวกกินเดียวครึ่งหนึ่ง ทางอวยกลับรถแล้วเหรอครับ พ้อละโงกอีกสองไข่ กำลังอวย อ๋อ ติดเชื้อก็ขาด เสียของเลย แบ่งกันหมดเลย โอ้ย มาเบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงครับพี่น้อง งามๆ เลย เลี้ยงกันมันปลูกไว้ครับ กว่า นี่เทิงพี่ครับ เบิ่งเทิงพี่อีก งามๆ เลยครับ นี่พี่น้อง มันเป็นหญ้าคมบาง ย่านบาดมือ โอ้ งามคักว่ะ ไปบ่ได้ครับ มีคนละฝั่งกับมือกล้อง ดอกน้อยก็มี ปลาเป็นหญ้าคมบางครับบ่กล้าหมุนมันบาดมือ คิดฮอดรถเฮาเหรอพี่น้อง อีกจัก10กว่าวานี่แหละคิดฮอดรถเฮาครับ พ่อเห็ดหนาอยู่ครับเห็ดผึ้งอุ้ยหลุดมือ นี่ครับดอกน้อยๆงามๆเลย แข็งดีดี นี่ดอกนึงครับ สองดอกน้อยๆก็นี่ พี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเขาครับพี่น้องมื้อน่ะ พี่น้องเพิ่นมากันแล้วพุ่นน่ะพร้อมกันที่กลับแล้วครับพุ่นน่ะ ที่กลับบ้านกันแล้วครับ ออกมาพร้อมกันพอดีครับพี่น้อง ก็พอดี ปันนัดกันออกมามื้อนี้ก็ได้เห็ดก็จากผู้หมานผู้บ่ล่ะครับ
ว่านปลาทิพย์มา
เขาก็ได้แน่นะครับ เป็นเห็ดละโงกเห็ดผึ้งนกยูง ผึ้งแดงห้างๆแหละครับแต่ละโงกก็ได้แน่อยู่เนาะครับ เนี่ยก่อนเขาสิกลับมาก็ได้มาพ้อเห็ดผึ้งนกยูงแล้วครับนี่ ผึ้งเขาหน่อยนึง ถือว่ามันอยู่เนาะครับเนาะเห็ดตัวดอกงามบ่มีเห็ดเฒ่าปานใดมื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับมื้อน่ะก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อน เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทิดชัยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจให้การรับชมนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็มีหยังครับพี่น้องขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ